ครับมาลองยันมาตอนนี้หกแปดสิบห้าแรงครับยันมาก็จะบอกรอบบอกแรงให้เรียบร้อยครับสองพันหก สองพันแปด ไปเปิดน้ำมา น้ำก็มาแล้วไปฟังเสียงเลย อ่า แล้วครับ น้ำมันขึ้นไว น้ำมันขึ้นเลี้ยวเป็นอย่างไรครับ โอเคเร่งไม่สะดุดนะครับ ไม่หลวมไม่ไอครับ อ่า รุ่นนี้มีสองขาคันเร่งนะมีขาดับกับขาคันเร่งโอเคเครื่องเด้งดึงๆครับแจ๋วครับ